สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูถั่วฝักยาวชุดใหม่ค่ะ ปลูกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ งอกแล้วค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมากเลย ปลูกรอบที่แล้วก็พอได้กินค่ะเพื่อนๆ หมดไปแล้วนู่น ปลูกชุดใหม่อีกแล้ว โอ้แดดแดดแรงมากเลย <laughs> นี่ค่ะ เป็นแถวไปนู่นค่ะ งอกแล้วค่ะ นี่ แต่แดดร้อนมากเลย ช่วงนี้ปลูกผักก็ยากนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากค่ะ เนี่ยกว่าจะเย็นก็เหี่ยวนะคะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากๆเลยฝนก็ไม่ตกค่ะ แต่ก็ต้องปลูก ปลูกเอาไว้กินค่ะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องซื้อเขากิน ปลูกในล้อยางค่ะ ล้อยางนี้ใส่สี่เม็ดเลย งอกดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวค่ะ ล้อยางนี้งอกแค่สองเม็ด ส่วนมากก็จะใส่สามเม็ดนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ก็สี่ ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่กล้าออกไปยืน <laughs> ตากแดดมันร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศ อากาศร้อนมากๆเลย